สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับอ๊อดดั๊มซิ่ง วันนี้มีอะไรกัน วันนี้มีตำรวจ สวัสดีครับ คุณพี่ตำรวจ นี่ วันนี้เราเดินทางกลับจากเมือง ไปทำธุระครับ ส่งของให้ลูกค้านะ เราจะเดินทางไปขายรถกันครับ ที่โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์เราเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตั้งกล้องไปก่อน กล้องตั้งไม่ดีเลย เป็นรถบริษัทป๋าโตครับ ต้องการขายนะ เป็น Isuzu Rocky ครับ ที่แรปไลน์มานะ ที่ตอนแรกๆน้องโบ๊ทขับครับ ต่อมาได้เปลี่ยนมือมาเป็นของน้องกัปตันนะ บริษัทป๋าโตครับ เครื่องยนต์ Isuzu 6HE 1 ครับ 195 เดี๋ยวไปดูกัน เป็นรถอู่ของเป็นของอู่จูเนียร์นะคันนี้นะ มันบอกว่าคัสซีไทย เดี๋ยวไปดูสภาพเป็นยังไง ต้องการขายครับ สนใจทักมาได้ ผ่านอ๊อดดั๊มซิ่งหรือว่าในเพจอ๊อดดั๊มซิ่งครับ คันนี้จะเป็นคันที่ 3 แล้วนะ ในทีมงานที่มาวิ่งร่วมกับ บริษัท มาวิ่งร่วมกับทีมงานป๋าเด่นเราครับ เป็นของน้องกัปตันนะอันนี้นะ ใกล้จะถึงแล้วนะ โอ้ นี่ทำทางเหรอ ซานี่ซานี่ โอ้ SY 2154นี่จะทำถนนใหม่นะ เป็นงานขยายถนนครับ ผ่านไปยังหน้าร้าน ร้านที่ผมขายปลาร้าอยู่นะ แต่ไม่ค่อยวิ่งครับ ไม่ค่อยวิ่งงานเท่าไหร่ คันนี้จัดสดมานะ เราไม่มีงวดครับ เดี๋ยวไปดูต้องการขาย จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ อันนี้เขาเรียกแยกสวนนกนะ นี่ก็เป็นงานขยายถนน อันนี้เป็นทางหลวงชนบท ไหนน้องบ้านน้องกัปตันบ้านน้องกัปตัน โอ้ฝุ่นนะวิ่งเร็วไม่ได้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น สงสารรถมอเตอร์ไซค์ อยู่ไหมปาโตอยู่ไหม ไหนรถ เดี๋ยวชิดรถก่อน ไหนรถไม่เห็นล่ะ ต้องกลับรถก่อน รถไม่อยู่ไปวิ่งงานวะ ตามสภาพครับนี่มาไม่ได้บอกนะครับ ไม่ได้บอกให้เตรียมรถไว้นะ มาคือมาถ่ายลงขายเลยโอ้ยยุบว่ะ ทางร่วง เข้าไปเลย อยู่ไหมน้องกัปตันอยู่ไหม โอ้นี่รถอยู่ รถอยู่รถอยู่ รถจอดอยู่หลังบ้าน น่าจะไม่มีคนอยู่ นี่ครับ ล็อกกี้คันนี้นะ195ครับ ตามสภาพนะ เป็น195เนาะคันนี้เนาะ โอ้กองเลดเนาะ สภาพดีนะคันนี้ครับ เป็นอู่จูเนียร์ด้วยเนาะ มากับอู่จูเนียร์มา พร้อมกันกับอู่เรา กี่ปีแล้ว น้องโบ๊ท คันนี้เอามาได้กี่ปีแล้ว พร้อมๆกับเราหรือเปล่าคือก่อนเรา
ก่อนครับ
ก่อนเนาะ ก่อนก็ประมาณ 4 ปีได้ไหมได้มั้ง4 ปีกว่า
คืนนั้น
เป็นไงรถเกี่ยวปีนี้ <laughs> พร้อมไหม พร้อมขับคนเดียว
ครับผม
อันนี้ไงบอลเนาะ เป็นไงบอล
มันได้ครับ ที่นี่ก็มันก็มาขับเหมือนเดิม
ทิ้งสิบล้อมา
ครับ
นี่เราตันว่าจะถ่ายรถน่ะ
มาถ่ายเลยครับ
แกให้มาถ่าย ยกหัวให้ดูหน่อย ยก รบกวนแป๊บหนึ่งครับ
แกไม่
เดี๋ยวยกหัวดูครับ นี่ 6HE 1เนาะ เอ้ย ขายทำไม
ก็ ไม่ได้วิ่งแล้วครับ
เนาะ
ไม่ค่อยได้วิ่ง ไม่ค่อยได้ขับได้อะไรแล้ว
ใช่ เสียดาย ไปเอาคันของเราคืนไป เขาไปจัดราวไฟใหม่ไหม
เขาขายเนี่ย
เขาบอกว่าเอาขายให้คืนแหละ ถ้าจะซื้อ 6HE 1นี่ครับ อีซูซุ คัดซี โอ คัดซี เราตัดสตาร์ทฟังเครื่องหน่อย เดี๋ยวฟังเครื่อง ฟังเสียงเครื่องนะ
แบตหมดยัง
เสียงเครื่องแน่นๆเลยครับ คันนี้เครื่องแน่นตลอดนะ เท่าไหร่ เบรกมีนะ อ่ะ เบิ้ลดู เต็มแล้ว เสียงนิ่มเลยอะ ควันไม่มี ขายตามสภาพนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรติดต่อให้ด้านล่าง สนใจทักมาครับ คันนี้ เรียกไว้ที่ 46 ต่อรองนะ คุยกันได้ครับ เอกสารพร้อมจบ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยว ใส่ราคากับเบอร์โทรไว้ให้ครับ โอเค ขอบคุณมาก เรียบร้อยแล้ว ไปแล้วดิ กัปตันไปแล้ว
ครับ
โอเค อ่ะ